หลังจากที่ ช่างทอผ้าเราทอเชิงจก ลายปราสาทสองชั้นนกคุ้มสองแถวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ต้องมานั่งออกแบบ ตัวผ้าซิ่นนะคะว่าเราจะทำลายอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้มันเหมือนคนอื่นๆเนาะก็คิดว่าจะทำลายนี้เอามาเป็นตัวผ้าซิ่นแต่ว่า ถ้าสมมติมันไม่มีกรอบเลยกลัวคนทอจะลำบาก ก็คิดว่าน่าจะทำลักษณะคล้ายๆกับเอาตัวลายประกอบของ ตีนจกอะค่ะซึ่ง มีทั้ง นกคุ้มแล้วก็มีดอกหมี่ แล้วก็มี นกคาบ เอามาเป็นตัวประกอบของตัวซิ่นซึ่งก็น่าจะน่าสนใจดีก็เลยลองพลอตกราฟดูนะคะโดย ฟืมที่เราจะใช้สำหรับการทอตัวซิ่น ก็เท่ากับฟืม12หลบนะเราก็จะต้องมาตั้งกราฟดูเนี่ย อันนี้เราก็เริ่มจาก จกมาวันก่อน แล้วก็เอาตัวสีที่เป็นลายตัวนี้ค่ะ เอามาใส่สีให้มันเป็นสีเดียวกับ ผ้าซิ่นนะคะอันนี้ แล้วเราก็เอานกคุ้มมาใส่นะคะนกคุ้มเราก็จับสีให้มันเป็น เหมือนสีที่เราใช้เลยสีเหลืองอาจจะเข้มไปนิดนึงเพื่อให้คนทอผ้าเขาดูได้ง่ายหน่อย แล้วก็ ต่อด้วยลายดอกบัวซึ่งลายดอกบัวเราก็จะให้มัน ขยับกันแบบว่าไม่ต้องตรงกันซะทีเดียวให้เหลื่อมกัน แล้วก็ตามด้วยนกคาบนะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเป็นนกคุ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวแล้วก็จบด้วย จกมะวัน เป็นอันปิด ตัวซิ่นที่เราจะได้นะคะซึ่งก็ เราก็ต้องไปเตรียมค้น เครือเพื่อที่จะทำซิ่นต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการออกแบบหมายถึงว่าตีนจกเสร็จแล้ว เราก็ถึงจะมาออกแบบว่าเราจะเอาผ้าซิ่นยังไงดีเพื่อให้มันเข้ากับตัวซิ่นนะคะก็จะมีวิธีการที่เราทำงานกันแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นลายกราฟที่ออกมาแล้วว่าตัวซิ่นมันจะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ป้าปอบก็กำลังค้นอยู่นะคะเพื่อที่จะนับช่องแต่ละช่อง ช่วงที่ไม่ใช่เป็นลายจก ก็จะทำเป็น เส้นคุบ เส้นคุบหมายถึง1ช่องต้องมี4เส้นเพื่อให้มันมีความหนาของผ้าถุงแต่ถ้าเป็นช่วงไหนที่เป็นลาย ก็จะเป็นค้นปกติก็คือ ช่องหนึ่ง มีฝ้าย2เส้น นี่ก็จะเป็นการค้นเส้นยืนเพื่อที่จะเตรียมทำตัวซิ่นนะคะของผ้าตีนจก หลังจากเราทำเครือเสร็จแล้วเราก็มาสืบต่อ โดยลายเราจะต้องนับว่าลายจกอันไหนมีกี่ช่อง เพื่อที่จะสืบแบบคู่เดียวต่อหนึ่งช่อง แต่ถ้าลายช่วงไหนที่ไม่ได้จกเราก็จะทำเป็น 4 เส้นต่อหนึ่งช่อง เนี่ยก็จะต้องนับเส้นด้าย ทีละเส้นทีละเส้นเลย ตอนนี้ก็จะงงๆนิดนึง อันนี้จะนับ เพื่อที่จะทำเป็นช่วงของทอผ้า อันนี้กี่ช่อง
29
29 อันนี้สำหรับ
อันนี้ ลายจก ลายจก ลายจก
ลายจก นกคาบ นกคาบทั้ง 29 ช่อง ตัวนี้ก็จะเป็นจับทีละเส้น มัดต่อกันก็จะเป็นช่องหนึ่ง 2 เส้น ก็อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่มันเป็นลายนกคาบ เพราะเราจะต้องใช้จก ก็จะเป็นเส้นยืนแค่ 2 เส้น พอหลังจากนกคาบไปแล้วก็จะเป็นช่วงผ้าพื้น ก็จะเป็นช่องละ 4 เส้น อันนั้นจะเว้นไว้ 26 ช่อง อันนี้คืองานที่เราขึ้นกี่แล้วนะคะ เป็นส่วนของผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะ ที่จะไปต่อกับตีนจก เราก็จะมีการสลับลายใช้ลายนกคุ้ม แล้วก็ลายนกคาบ แล้วก็จะมีลายดอกบัว สลับดอกกันไปแบบนี้นะคะ เต็มผืนก็น่าจะสวยอยู่ต้องรอติดตามชมนะคะ อีก 1 เดือน <laughs> อาจจะไม่ถึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าลายไม่ได้ซับซ้อนมาก อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคนทอนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ ว่าสำเร็จออกมาแล้วผ้าจกจะเป็นแบบไหนนะคะ ที่ต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ